สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ นี่คือเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ แต่ก่อนต้นเขาแกะแคะแก่นมากเลย แล้วก็ใบเล็กใบเหลืองนะคะ ที่ยายปันใช้บำรุงเอาไว้นะคะ ใบเริ่มเขียวแล้วนะคะ แตกใบใหม่ออกมานะคะ ใบไม่เหลืองค่ะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วย เราก็จะมาดูสูตรง่ายๆเลยที่ยายปันใช้บำรุงเนาะ ที่ยายปันใช้บำรุงนะคะ ก็จะมีไข่1ฟองนะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ เราจะมาดูวิธีการทำเลยค่ะ เราก็ตีไข่ลงในถ้วยเลยนะคะ ในไข่นะคะก็จะมีโปรตีนก็รู้อยู่แล้วเนาะ มีสารอาหารมากมายเลย ต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต เร่งรากเร่งการแตกยอดแตกใบ ใบเขียวใบงามได้อย่างดีเลยค่ะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็มาตีไข่กับผงชูรสนะคะ ให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะ ตีให้ผงชูรสละลายนะคะ กับไข่นะคะ ตีเสร็จแล้วนะคะยายปังก็จะใช้น้ำ5ลิตรนะคะ เราก็จะเอาไข่ของเราเทใส่ลงไปผสมในน้ำ5ลิตรเลยค่ะ ส่วนเปลือกไข่นะคะ อย่าทิ้งค่ะ เราก็มาบดให้ละเอียดใส่ในกระถางนะคะ ใส่ ตามโคนต้นไม้นะคะ พืชผักของเราได้เลย
ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียม
เราก็ใช้ไข่ผงชูรสนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ ลดไปเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยค่ะ ใช้ลดนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวชนิดอื่นก็รดได้นะคะ นี่คือพริกค่ะที่ยายปานบำรุงเอาไว้เนาะ แต่ก่อนใบจะหยิกจะงอแล้วก็ใบเหลืองมากเลยนะคะ นี่เริ่มเขียวแล้วค่ะ ใช้บำรุงเอาไว้เลยค่ะ พริกนะคะ ใบโหระพากระถางนี้ใบยังเหลืองอยู่เลย ช่วงนั้นฝนตกบ่อยมากนะคะ เนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้บำรุงเอาไว้แบบนี้นะคะ ใช้รดอาทิตย์ละครั้ง พืชผักสวนครัวนะคะบำรุงกันง่ายๆค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ พืชผักของเราก็จะได้เขียวงาม ถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ